รายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส 3-4 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ แสนเงิน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน
ชี้วัดที่ 1 ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลดงมหาวัน มีคณะครูที่รับผิดชอบจำนวน 3 คน ตำบลดงมหาวันมี 12 หมู่บ้าน มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และแหล่งเรียนรู้
ทั้งนี้ดิฉันรับผิดชอบนักศึกษากลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน 40 คน กลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือตำบลดงมหาวัน 24 คน กลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือตำบลทุ่งก่อจำนวน 16 คน
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติการ ได้เข้าร่วมประชุมร่วมกับชาวบ้านเพื่อรวบรวมข้อมูลความต้องการพื้นฐานของประชาชน เพื่อนำมาวิเคราะห์จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน แผนปฏิบัติการต้องเห็นชอบจากผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ แบบจัดตั้งผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน 40 คน และข้อมูลนักศึกษาลงในทะเบียนในระบบ DIMS มีแผนจัดการเรียนการสอน บันทึกหลังการสอน ปฏิทินการจัดการเรียนการสอน ผู้เข้ารับการประเมิน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 60 เข้ารับการประเมินผ่านการประเมิน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 29.17 บันทึกลงเวลาผู้สอน บัญชีลงเวลาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ในภาคเรียนนี้มีผู้ผ่านการประเมินจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 29.17 ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรช่างเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น หลักสูตรการแปรรูปสับปะรดจำนวน 10 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 29-30 มิถุนายน ณ บ้านเลขที่ 213 หมู่ 5 ตำบลดงมหาวัน หลักสูตรข้าวเกรียบสับปะรดจำนวน 12 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 22-24 สิงหาคม ณ กศน.ตำบลดงมหาวัน ภาษาต่างประเทศสื่อสารด้านอาชีพ โครงการอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพสำหรับประชาชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้พลังงานทดแทนเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้และการป้องกันจากโรคไข้เลือดออก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน หลักสูตรจิตอาสาสำนักงานกศน.ของกศน.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน 2565 ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะอำเภอเวียงเชียงรุ้ง โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตร การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะอำเภอเวียงเชียงรุ้ง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมรู้ทันยาเสพติดจิตอาสาพัฒนาชุมชน ณ วัดป่าซางโพธิ์ทอง วัดดงชัย และวัดสันไทรงาม ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน อบรมสร้างความรู้ความเข้าใจหลักสูตรทุจริตศึกษาภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส ร่วมโครงการอบรมหลักสูตรการอบรมอาสาสมัครกศน.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา นำโดยนายกวิน เสือสกุล รองศึกษาธิการภาค 15 ปฏิบัติราชการแทนศึกษาธิการภาค 16 ร่วมกิจกรรมวันยาเสพติด โดยทั้งนี้ผู้อำนวยการสถานศึกษาอ่านสารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ร่วมจัดแสดงผลการดำเนินงานการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ณ กศน.จังหวัดเชียงราย ร่วมโครงการดิจิทัลชุมชน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ณ กศน.ตำบลดงมหาวัน ร่วมโครงการจิตพอเพียงต้านทุจริตสตรอง กิจกรรมอบรมจิตน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิต จัดโครงการอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพสำหรับประชาชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ระหว่างวันที่ 6 ถึง 11 สิงหาคม 65 ณ โรงเรียนผดุงสันติบ้านเวียงราชภี สัมมนาศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต. โดยผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เข้าร่วมโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทย ความรักชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษไทย และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานการเงิน งานการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน งานกิจกรรมผู้สูงอายุตำบลดงมหาวัน งานนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย งานประกันคุณภาพการศึกษา งานที่ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมประจำเดือนหมู่บ้านเวียงราชพี ณ ศาลากลางบ้านหมู่ 9 ตำบลดงมหาวัน ร่วมโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้สาธิตการทำขนมถ้วยฟูและแซนด์วิช โครงการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ณ สนามโรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง ร่วมวิธีทานหาแม่ฟ้าหลวง ณ อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง ร่วมประชุมการนำเสนอผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูล จปฐ. ณ หอประชุมบ้านปงบน ตำบลดงมหาวัน ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ